สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวดีสำหรับชาวไร่อ้อยเช่นเคยนะคะสำหรับมี 2 โรงงานน้ำตาลใหญ่ๆเลยนะคะ ที่จะสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายหรือว่าที่เรียกกันสั้นๆ คือเงินตามนะคะ รอบที่ 2 ซึ่งจะจ่ายในวันพรุ่งนี้ คือวันที่ 25 ตุลาคม 2566 นะคะ มาดูกันเลยนะคะว่ามีโรงงานไหนบ้าง เริ่มเลยนะคะสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาลทรายอีสานนะคะ ก็คือรอบที่ 1 จ่ายไปแล้ว 60 บาทต่อตัน ส่วนรอบที่ 2 นะคะ จะจ่ายในราคา 30 บาทต่อตัน จะโอนในวันพรุ่งนี้ค่ะ นับรวมกันแล้วก็ได้ 90 บาทต่อตันนะคะสำหรับอุตสาหกรรมน้ำตาลอีสานค่ะ โรงงานที่ 2 นะคะ เป็นบริษัทรุ่งเรืองอุตสาหกรรม สาขาสกลนคร งวดที่ 1 จ่ายไปแล้ว 50 บาทต่อตันนะคะ และรอบที่ 2 30 บาทต่อตันที่จะโอนในวันพรุ่งนี้ โอนเข้าบัญชีกรุงศรีอยุธยานะคะ รวมทั้ง 2 รอบนะคะ เป็นเงินอยู่ที่ 80 บาทต่อตันนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือข่าวดีสำหรับชาวไร่อ้อยนั่นเองนะคะ ที่จะมีเงินเข้าบัญชีในวันพรุ่งนี้ 25 ตุลาคม 2566 ค่ะ ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทุกท่านด้วยนะคะ ที่จะได้รับเงินในรอบนี้ค่ะ